เพื่อนๆเคยเจอปัญหากับการที่เราเขียนคำสั่ง Command Block ไม่ได้ใช่หรือเปล่าครับ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหานะครับ คลิปนี้ผมมีคำตอบให้นะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันก่อนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีวิธีแก้ปัญหาให้นะครับสำหรับที่เราเขียนคำสั่ง Command Block ไม่ได้นะฮะไม่ใช่แค่ใน Command Block นะครับในแชทด้วยนะครับการที่ Command Block นะครับขึ้นภาษาแบบนี้นะครับก็แปลว่าเราจะไม่สามารถเขียนคำสั่งได้นั่นเองนะครับคือคำสั่งมันจะไม่มีผลอะไรเลยนะฮะตอนแรกนะครับผมก็เคยเป็นเหมือนกันนะครับแต่พอมาหลังๆมันก็เริ่มเขียนได้แล้วนะฮะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่า สาเหตุมันเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ที่ผมสามารถเขียนได้นะครับมันมีอยู่ในวิธีที่ผมเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าวิธีที่ผมแนะนำมาเนี่ยมันจะช่วยท่านผู้ชมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับว่าที่เราเขียนคำสั่งไม่ได้นะครับมันจะเป็นแบบไหนนะฮะอย่างแรกเราก็เขียนทับไปก่อนนะครับเราจะใช้คำสั่งง่ายๆเลยแล้วกันนะครับลองใช้คำสั่ง command block ดูนะฮะเสก command block เนี่ย แล้วก็เว้น command block ใครที่ไม่รู้วิธีการเสก command block นะครับเนี่ยดูไปเลยครับนี่คือคำสั่งนะครับเสก command block นะฮะเราจะเอากี่ก้อนอ่ะสัก4หรือ5หรือ1ถ้าเป็น1ก้อนก็ไม่ต้องใส่ไปก็ได้นะครับถ้าเป็น9ก้อนเนี้ยอ่ะเสกแม่ง9ก้อนเลย บับมันก็จะเข้ามาในตัวให้เรา9ก้อนนะฮะเอ้ยทำไมเป็น10วะกี้เสกมา9ก้อนไม่ใช่หรอ อ๋อผมเสกมาก้อนหนึ่งโหลืมไปได้ยังไงเนี่ยโอเคมาดูใหม่นะครับเมื่อกี้มันไม่ขึ้นไอ้นี่นะฮะไม่ขึ้นตัวอักษรแปลกๆนะเดี๋ยวลองทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นว่ามันจะเป็นแบบไหนนะฮะ นี่มันขึ้นแล้วนี่ครับมันคือจะเป็นอักษร SWSP นะฮะถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราจะไม่สามารถเขียนคำสั่งได้นั่นเองนะครับคำสั่งมันจะไม่ทำงานนะฮะลองกดไปดูนะครับปั๊บเนี่ย มันจะขึ้นตัวอักษรสีแดงนะครับคือมันไม่มีผลอะไรเลยคือมัน error นั่นแหละคือเครื่องของบางคนนะครับมันจะเว้นไม่ได้นะครับเนี่ยมันจะขึ้น ZWSP นะคือการที่เราเว้นนะมันจะขึ้นแบบนี้ทันทีเลยนะครับแรกๆผมก็เป็นเหมือนกันนะครับแต่พักหลังๆนี่ผมไม่เป็นแล้วนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันหายได้ยังไงนะไม่หายได้ไงไม่รู้นะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องกันนะฮะวิธีแก้นะครับให้เราเปลี่ยนแป้นพิมพ์นะครับคือสลับแป้นพิมพ์นะฮะนี่คือวิธีที่1เลยนะอย่างอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเว้นวรรคไม่ได้นะครับให้ลองเปลี่ยนเป็นแป้นพิมพ์ตัวเลขแบบนี้ดูนะครับแต่ถ้าเราเขียน คำสั่งติดครั้งแรกนะฮะหรือ2ครั้งเนี่ยครั้งต่อไปคือมันจะไม่เป็นแล้วนะครับมันจะเขียนได้ปกติแล้วนะฮะโอเคเรามาดูใน Command Block กันบ้างดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแบบที่เราเขียนไม่ได้เนี่ย xq เว้นเอ้าเว้นได้เฉย se เว้น เนี่ยเห็นปะมันจะเว้นไม่ได้นะฮะถ้าไม่ได้นะครับลบใหม่ถ้ายังไม่ได้อีกเปลี่ยนแป้นพิมพ์มันเป็นอันนี้นะครับ อ่าฮ่ามันก็จะได้นั่นเองนะครับคำสั่ง กะโหลกกะโหลก คำสั่งอะไรเขาไม่รู้เนี่ย นี่เห็นปะ คือมันจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ถ้ามันไม่ได้ก็ลบแล้วก็กดใหม่นะครับ แล้วก็วิธีที่2นะครับที่มีโอกาสนะฮะที่มันจะทำให้มันเขียนได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยหรือเปล่านะครับ ก็คือให้เราลองไปเช็คดูนะครับว่าเราอัปเดตแป้นพิมพ์ไปหรือยังนะครับ ลองไปเช็คดูนะฮะ เพราะว่าตอนแรกผมก็ยังไม่ได้อัปเดตแป้นพิมพ์นะครับ พออัปเดตมันก็ตามนั้นแหละครับ ก็เขียนได้นะฮะ โอเคครับผมก็มีตัวช่วยให้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมนะครับ ยังเขียนไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะฮะ ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะครับ ก็ช่วยได้แค่นี้เองนะครับ แต่ถ้าบางคนนะครับมีปัญหาคนละปัญหากับที่ผมมาบอกนะครับ ที่แบบว่าเขียนไม่ได้จริงๆนะครับ คนละปัญหากับที่เว้นวรรคแบบนี้นะครับ ผมก็มีตัวช่วยแถมให้อีกอย่างหนึ่งก็เป็นแค่ตัวช่วยเล็กๆนะครับ โอเค ให้เรากดไปที่ setting ครับผม แล้วอยู่ตรงคำว่าเกมนี่นะฮะ แล้วเลื่อนลงมาสุดเลย ให้ดูคำว่า command block นะฮะ ถ้าเกิดว่ามันปิดอยู่นะครับ ให้ท่านผู้ชมเปิดไปนะครับ มันก็อาจจะเขียนได้นะฮะ โอเค ผมก็รู้แค่นี้แหละ ไม่รู้อะไรมากแล้ว ก็ถ้าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผม แต่สำหรับบางคนที่ผมช่วยไม่ได้นะครับ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ที่ช่วยไม่ได้นะครับ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ก็ช่วยได้เพียงเท่านี้เองนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ โอ้โหมันจะเข้ามาทำไมเนี่ยชิบหาย มองหน้าด้วย ยังไม่ไปอีก ยังไม่ไปอีก โอเคนะครับผมถ้าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้า
บ๊ายบาย